วันนี้มีเค้กมะพร้าวอ่อนมาฝากกันค่ะ ตัวนี้ตัวเก่งของเราเลยนะ เริ่มจากส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ ร่อนแป้ง 100 กรัม เติมเกลือ 1/4 ช้อนชา ผงฟู 1/2 ช้อนชา ตีไข่แดง 3 ฟองกับน้ำตาล 24 กรัม ใส่น้ำมัน 35 ml กะทิ 40 ml และน้ำมะพร้าวน้ำหอม 25 ml ค่ะ ตามด้วยแป้งเค้กลงไป คนให้เข้ากันนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เตรียมส่วนไข่ขาว 3 ฟอง ตีให้เกิดฟอง ใส่ทาทา 1/4 ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาล 60 กรัม ทยอยใส่ 3 รอบนะคะ ค่อยๆเร่งสปีดจนตั้งยอดนะคะ เมื่อเมอแรงตั้งยอดที่ต้องการแล้ว ค่อยๆลดสปีดลงต่ำสุดค่ะ เพื่อตีตัดฟองอากาศ ผสมส่วนไข่แดงและไข่ขาวเข้าด้วยกัน เทผสมสัก 3 รอบนะคะ ค่อยๆตะล่อมมือเบาๆนะคะ อย่าคนนานนะ เสร็จแล้วเทใส่พิมพ์ 2 ปอนด์เข้าอบที่ 150 องศา 30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วแบ่งเค้กเป็น 3 ชั้นเลยค่ะ เตรียมประกอบร่างเค้กได้เลย ในส่วนซอสมะพร้าวเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะคะ มาปาดเค้กต่อเลยค่ะ วันนี้ใช้วิปผม Dreamy ตีเองนะคะ ปาดง่ายมากค่ะ ปาดวิปเสร็จแล้ว top ด้วยซอสมะพร้าวเป็นอันเสร็จค่ะ เค้กมะพร้าวหอมๆ อร่อยๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะคะ